ย กินบ่เบิดละปาดคอเด้อมื้อนี้เด้อ สปาคีโลแท้ อ้าว เจ๊ดำ เหยียดแข้งใส่แหละ ซั่นก็เอาแต่น้ำมันไปซื้อต่อนมันลวกเอาเด้อซะเด้อ อยากกินหลายก็ได้
อย่ามาเว้า เพิ่นยังบ่ได้กิน สิได้หลายแหละ โอ้ย
อ่ะ จับลูก ตกจากตาก็กะนะ
บัดหาเมียจะมาเฮ็ดแล้ว มีแต่พาอยู่มาหาผัว
บัดให้เมียมาเฮ็ด เพราะว่าโทรนำเอากันแหละ
ถ้าบ่เห็นหน้าผัวได้ตายเขานี่หว่า
ผัวโทรนะ
หอมเมียผัวโทรนำ
ผัวโทรนำ หาสิเมือก็ได้ละสาว
จักสิเอาตัวใด
ไป
บักเวมาแม่ แม่
ไปต้นยังบ่ทันเช้า แม่นซ้ำ โทรนำ
ว่าอัน
อันน่ะลูกชายก็มาพอดี
ละซาเฮาสิเมือได้ อันผัวเฮาโทรนำ โอ๊ย มันหัวดีซะ
หัวดี ขี่รถแล้วมาบอกจบดีได้
นั่นแหละ เวลามันเว้าหยังแล้วเฮาจังบ่อยากเชื่อมัน
น่า
ว่าผู้เชื่อนี่ก็จะโทรนำ
ว่าให้ลูกชายกับลูกไผ่เหงื่อก็เบิดซ้ำ
บ่ละโทรนำมื้อนี้บ่
บ่นะ
น่า กูสิยิงยี่มากอกขึ้นมันก่อน มาใกล้ๆ กูมึงดู แผนการจากเมื่อนหัวดีน่ะ
อ้าว แต่เสื้อร้านเจ้า แต่เสื้อก็เสื้อร้านเจ้า เจ้า
โอ้ย อย่าไปเชื่อมันนะ ก็เชื่อคอยนี่
ตกลงเชื่อ เชื่อร้านช้าง เชื่อร้านเคยบาดนี้
เชื่อร้านเคยก็เชื่อแบบบ่ได้ว่าหยังได้เลย
มันว่าขี้ตัวไอ้สิ
ฮุบเครื่องฮุบของมาเลย ลูกชายกับลูกไผ่ก็ได้ ปิ่นด้วยเบิ่งเขาดูผู้ร้อยผู้ทงร้อย พุ่นพุ่นพุ่น ชายกับลูกไผ่ก็มาฮอดพอดี
เฮ้ย แม่ตกไปใช้เฮ้ย ตกไปใช้
โอ้ย ไปอเมริกา
อเมริกา
ไอ้ยังมาฝากมาเลยเด้อ
ปีกไก่
จักสิได้อีหยัง
ปีกไก่
ฮะ
เออ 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 มันกัดกู
บ่ ฝนบ่ได้ห้ามบ่โชว์
ห้ามอะไรอยู่หนองเขียน ป้าตกแห้งเลย
เต็มให้เต็มพันบาทพัน
บ้านมึงน่ะ มึงกระจูกมาพี่แน่สิ มึงกระจูกมากูโตกะแน่
กูบอก
บักบูเบิ่ง
บักซันดี้
กูบอกร้านเคยจะ
หิวข้าวเด้ กินข้าวกับหยัง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เด้อ
สบายดี
ขอผ่านกล้องหน่อย หิวข้าว หิวข้าว
อะไรหมดกัดกูได้นี่สิเอ้ย นี่เด้ข้าวปุ้นเนี่ยนะลูก
อยากกินข้าว
บ่มีแนวกินแล้ว ป้ายังหมกอันหน่อไม้อยู่ฮะ
กินข้าวปุ้นไหมเอ้ย
เอาสิเอา
ได้ แล้วใช่เฮ็ดพอเฮ็ดพอ
เฮ็ดพอเฮ็ดแพบ่มี
เฮ็ดละงู
เมื่อไรเก็บอันนั้นเด้อเคยเก็บผักอันเสริมกินกับ
เฮ้ย เจ้าโทรศัพท์ข่อยวะ
กินอยู่ เจ้าให้กินนี่
สิยิงยี่ สิยิงยี่ใส่สี
อ้าว
แผนดี
โลดไปแบกเขาจะสิตาย
ได้จักร้อยไปมื้อนี้นะ
ใช่ไหม
200
เออ แน่
ใช่
เจ้ดำก็เฮ็ดตั้งแต่เพลนก็ยังบ่แล้วแต่เดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง จะมากินข้าวปุ้นอีกรอบสอง
มาจ้าเอ้ย กินติลูก
คืนคืน
มันบ่แล้วจักเทื่อ
เมือก่อนเด้อสาว
จับมันคือมันใหญ่
ว่าได้แล้วเมือแล้วบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว เมือแล้วล่ะ ห่อได้
เมือแล้วนะ
เอาแบบจับเดียวพอ
ห่อโห
เอามาห่อได้ ห่อได้
บ่ตกอีกจะตาเกาะ
ยังหว่านกล้าบ่
ฮะ
ตกอีกตาหนึ่ง
พอดีสี่บ่
หว่านคือเขานะมันจะง่าย
พ่อบ่ บาดนี้ตกกล้านะ
เขาเว้นสอบบ่ได้หาลูกของลูกกล้าหว่านเลย
อยู่
สิ พ่อแล้วตกกล้านะ
คือบ่ขึ้นมากินพี้ได้เอ้ย ขึ้นมากินเทิงพี้มา
ตักแล้วนี่แม่
หึ กะแล้วกะเฮิงเติบอยู่
เฮาหิวข้าวเลยแม่
โอ้
บ่
เออ ไป ขอบใจเด้อสิ อีเน่ามึง
สิ ขอบใจเด้อสิตัวกู
ผัวว่าเทื่อหน้ามากอกซับหัวมันว่าซั่น ฝนแฮง ลูกชายข่อยเปียกมา ป้า
ก่อนลบฝนในบ้านน้องตะเคียน
บ่ ของสิลงกรุงเทพฯ เด้นั่นน่ะ มึงดูพี่น้อง บ่แม่นลงกรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง โอ้ย สิเอาลงไปยังหลายแท้ส่ำใส่ โพดโพทงลูกชายข่อยพี่น้องเอ้ย ได้ให้อีสีกินแล้วเด้อ
งานนางท้อง
คุณพี่เอ้ย ได้ให้อีสีกินแล้วเด้อ ปันกันกินผู้ละหน่อยก็ได้
ตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันติ
จักคือกินจังซั่นลูก คือบ่เอาใส่ถ้วยไผถ้วยมันลูก โอ้
บักเว
นั่งจังได้นะ
ไปเบิ่งสิได้จักเดือน
จักแม่แท้ยังติดต่อรถบ่ได้
เว้าใส่
เราก็จะมีหยังจักรถหยัง เจ๊ดำถ้วยที่สามนะพี่น้อง ตอนกินทำอิดนะเบิ้ลสอง
ไก่บ่ได้มาค่ะ
เขากินแล้วเขาไปแล้ว แตกแตกนี่คนละทีบนะ โก้ย กูก็จ้ำน้ำแกงเห็ดเผาะอะแหละ ได้บ่เห็ดเผาะนะฮัม
ป้าดำ
บ่แท็ก
สุกแล้วป้าดำ
ได้แต่ซ้ำพอกิน
หน่อไม้เจ้านะ
ยัง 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 บ่ได้ซ้ำบ่
หน่อไม้ต้มเจ้านั่น
มั่วขึ้นไปเบิ่งแล้วอะนะ
คันยังบ่ทันได้ไปมื้ออื่นน่ะสิลบ
อีกอย่างมื้อนี้ก็มีแต่แม่ค้าเมาทางอะ
ไปซื้อ ซื้อเอา
มีแต่แม่ค้าเมาเขานั่งขายเองแม่ค้ามาขายต่อละแพง บ่คือแบบนำเขาอยู่โคกอันนี้
ผู้พวกอยู่โคกมาหามาแล้วมาขายเองน่ะบ่แพง
ขายแม่ค้าแล้วนะ อ๋อ มือแม่ค้าเลยมาจริง มีแต่แม่ค้านั่งขายเอง
ในต้นซำซาหั่นใด
โล 200,000 กว่า
เขาซื้อ 220,000 เขาไปขายแบบนี้ะ
กินข้าวเพลกันยังซะมื้อนี้อยู่พุ่นน่
แกงเห็ดเผาะ แม่ไปหา
ได้บ่ซันในดองตอนมาหม่องใดเนี่ย
นั่นแหละ ถ้วยหนึ่ง
อาโกย
เขาบ่พาแล้วมา อยากมาแต่เฮิงกะ
เขาไปหาคือได้คำได้ขาย พระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้งัวบุหัว เฮ้ย งัวหมุนหัว ผู้พ่อมึง ไปแม่ ไปไล่เนี่ย เฮ้ย ไป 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 ไป
เจ้าคือบ่ไปหาเบิ่งกะ
หาอยู่ไสลูก แถวเฮาน่ะมันบ่มี คันบ่อยู่คึมทำผะกะสิมี บ่มีคึมทำผะน่ะ
ไปแล้วเว้ย
คันไม่มีหม่องหาแม่สิซื้อบ่
มื้อนี้ค่ะ มีด่าน ทางด่านบักใหญ่
เออ ขาขึ้นไปน่ะ ขาขึ้นไปน่ะเจิง หากบ้านบ่มี แม่ขึ้นไปน่ะ
จะพวกเนี่ยนั่นแหละ
คันรถบ่มีหนังสือน่ะเจิง
ขาเฮาหาตรวจกับพอดีอะ
<coughs> อีซีก็กินสองคนเหลืออยู่ดอก ให้จนบางหลายๆ เติบ ให้เคยมาเก็บเอาผักเหยื่อเองมาเหยื่อหมด ของปีสองห่วงน้อยๆ ส่ำแขนบักไก่นี่
โอ้ย ยังว่าสองเถาะห่วงหนึ่ง กูขออนุญาตนะพี่น้อง สัมปตีนี่
เอานี่มากินอันนั้น น้ำหมี่หวานๆ น่ะ
โอ้ย มักกินมันก็บ่มีเลย กินส่ำมีนี่แหละลูก อันนี้ก็ป้าเพิ่นเลี้ยง ป้าทางเงินไต้หวันเพิ่นเลี้ยง อันนี้ก็ได้ ขอบคุณป้าหลายๆ อยากกินข้าวปุ้น อยากกินหมี่อยู่ ได้คืบสิเอาศอกบ่มึงนี่ว่าซั่น ฮอด บ่ได้ บ่ได้ กินส่ำมี
นี่เขาซื้อมา
จักแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำนะ สามตูดเลย
สามตูดก็ยังบ่ได้
เฮ็ดกินกันตั้งแต่เช้าๆ สามครัวดอกเพิ่นเฮ็ดนะ ครัวเจ้าของ ครัวร้านสีเขียว แล้วก็ครัวเถียงเฮานี่ เออ คันตาม พี่น้องเอ้ย เฮาสิบอก คันตามหาเจ๊ดำบ่เห็นละ เข้าครัวกับไปนา นำงัว
บ่ทันได้เข้าครัวหาสีเขียวมื้อ
อันนี้ยังบ่ทันเข้าบ่ ตามหาเจ๊ดำน่ะบ่ยาก
เราไปของเขาเลย
เป็นไดตาดองว่าแนวใด ลาวว่าแนวใด ลาวเว้านำอยู่บ่มาน่ะ
น้องถามว่าสิไปไฮ่บ่
ไปก็ไปเด้อลูกเอ้ยบ่
ที่เนินๆ หน่อยนึง
มาอยู่ลาวแต่เฮิงยังเว้าอันทางบ้านเพิ่นอยู่ ยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงอยู่
มาอยู่แต่กี้ 20 ปลายปีเนาะ ตั้งแต่เฮาได้เกิด
เอาไปใส่บักบวบแน่พ่อมึงเอ้ย ข้างมันน่ะ
ซักให้มันนึ่งเขาในเด้อ
บักบวบบ่มีข้างนะ ถ้าก็ได้ข้างเดียวนะคะ ในหัวห้องน้ำนะ
โอ้ย คือกันกับพ่อบักกาบนี่ได้มาจนได้ลูกจนได้ไผได้เคย
ก็ยังปากเซ่
ก็ยังบ่ละอีอยู่
ก็ยังปากเซ่อยู่เนาะ เฮาบ่เปลี่ยนได้
อีแป้งมึงไรอีแป้งพะยังวะ
<laughs>
อันนี้เอ็นลูกครับนี่แหละลูกดาเอ้ยลูกดา
จักมื้อได้ส่วนเจ๊ดำเฮ็ดโจ้บักอื้อกินพี่น้องหั่นน่ะ เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเพิ่นซื้อบักอื้อให้สองหน่วยหั่น
โอ้ยยังหมอจักมือเด้อบ่า
<laughs> กะก็สิเอาล่ะบ่
เอ้ย
นึกว่าฝนตกแห้งเอากะเลยโลด
ฝนมาแต่ไส
แห้งขนาดอยู่
บ่มีฝนดอก อันนี้มาหลอกจอกแจกนี่นะ
น้ำไหลเลยเนี่ย
อันนี้ให้กูว่า
ไฮ่นาเขาจนล้นไฮ่นา บ่อนสิไปอันเช่า
เออ มันมืดไปทางนั้นเนาะดำเนาะ เออ
เชื่อดำรถหาสำคัญ
อยู่ไส
บ้านมัน
อ้าว พอกแท็กว่า เฮ้ย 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 อันน้ำฝนทางบ้านซับซีตกปานนี้มาโทรกูไปหาสี
น้ำมันหาสำคัญนะ
พอแห้ง ถ้าแม่นกูไปอะ มาถอดละซา มาถอด มาเด้อ มาเด้อ ว่า เฮาบ่ไปมันก็มา พี่น้องเอ้ย มาแว่แล้วก็เอามากิน เอามาสู่ผัวกิน พ่อใหญ่พามเพิ่นสิอยากนำซา แฮ่งกะลัก แฮ่งกะคลำ จังว่าพามบ่อยากอัน มีแต่ให้มันมาหากินนะ กินก็ได้ บ่อยากไปให้ลาวเห็น มื้อนั้นย่างมาไหนเพิ่นว่า ย่างมาจากไหน หาขี่รถมาไหน อยากเป็นหน่อย เพิ่นว่า หากสะไข้แล้วเพิ่นว่า <coughs> ยายเงิงว่าเฮียพามเจเงิง ยายเขียว ยายเขียวเว้าหยอกพี่อ้ายเพิ่น เฮียพามเจเงิงนี่ หัวแหละ เพิ่นมาแกงเห็ดให้พี่อ้ายเพิ่นกิน แซ่บอยู่บ่ล่ะหั่นน่ะ อยู่บ้านเจ้าของบ่ได้กินนะหั่นน่ะ นี่ผ้าห่มนี่สั่นเอาเด้อ นี่ ในเถียงนี่ป้าดำเก็บขึ้นมาตากไว้นี่ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ผ้าห่มผืนหนึ่ง มุ้งผืนหนึ่ง ถือไปนะลูก หมอนก็บ่ต้องเอาไปดอก หมุนหยังก็หมุน เขาบ่ทันมีกันนะ หมุนถงหมุนไถไปเด้อ แม่สิเว้า แม่ไปทำงานเด้อ ผ้าห่มบ่มี หมอนบ่มี แม่ลงไปจะเป็นเดือน เงินเดือนออกจั่งได้ไปซื้อมาหมุนมาตุ้ม มีแต่พัดลมฮ้าง แม่หมุนถงก็พอนะ ความลำบากนะ ไปเฮ็ดงานตำอิดตำอ้ออยู่ห้องเช่า ห้องเช่าเขาซื้อ
มาทานหน่อไม้
หมุนหมอน ความลำบากนะ อดเอา ทนเอา ความลำบากแม่สิเล่า
เขาบ่ได้มี ซื้อเอง ทางดีๆ ไป
อยู่ในห้องเช่าเนาะ ห้องบ่มีหยัง อยู่ห้องตัวเองเบิด
คือพื้นแดงเนาะ
ห้องเช่าเขาซื้อ มุ้งก็บ่มี ผ้าห่มหมอนบ่มีเลย จนเงินเดือนออก จั่งได้ไปซื้อมาหมุน จั่งได้ไปซื้อผ้าห่มมาตุ้ม อันนี้อยู่กรุงเทพฯ มหาชัยเมืองใหม่บ่พี่น้อง บ่อนเฮาไปเฮ็ดงานอยู่โรงเหล็กปู๊น แต่บักแท็กยังน้อยๆ แท็กได้จักปีวะ 3-4 ปี กำลัง ยังปะผีเปื่อยน่ะนะ พ่อใหญ่อาบน้ำให้นะ นั่นแหละ ประมาณบักไก่นี่แหละเฮ้ย กำลังเฮียนเว้า หั่น อันเด้ เว้าไทยอีก
มาเบิ่ง
เว้าไทยอีก ทุกคนก็ต้องดิ้นรนแหละ ไก่เอ้ย นั่น ได้เสียมมาขุดเดิ่นกูอีกแล้ว เบิ่งอะ
มาขุดขี้ดินทราย
ว่าสิมาค้างใส่กูอีก
มาเสียมน่ะ พี่มาขุดพี่ก็ดูนะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณพี่สาวหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่เข้ามาให้กำลังใจ
มากันนี่ลูก
สบายดี